ขอบคุณนาตาลานะคะสำหรับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมครั้งนี้ก็ดีใจมากๆค่ะ แล้วก็ได้จาก ละครเรื่องทองประกายแสด
เหมือนเราได้กลับมาบ้านหลังเดิมอีกครั้งเพราะว่าในหลังนี้ก็ทำให้เราได้รางวัลมาแล้วถูกปะเออเป็นยังไงบ้างความรู้สึกมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมสำหรับปีนี้
ก็ตื่นเต้นมากๆเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ ก็ ดีใจค่ะยังขอบคุณเชนพี่ชอตพี่เอสขอบคุณพี่กูเสมอค่ะ
เออกับรางวัลนี้มันเป็นรางวัลที่เท่าไหร่แล้วนะของนาตาลา
4 3 ค่ะ
สี่ เออสามฉันจำได้ว่าสาม
ตู้โชว์เต็มเต็มหรือยังคะใบเฟิร์น
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ตู้โชว์ทำเพิ่มได้ค่ะ
เอ อมันสำคัญกับเรายังไงบ้างคะพี่เฟิร์น
เออรางวัล
คือจริงๆแล้วอ่ะมัน นักแสดงทุกคนคงรู้สึกว่าเดียวดีใจที่ถูกมองเห็นค่ะ
เออ
แล้วก็แต่จริงๆแล้วแค่ละครเรามีคนดูหรือว่าแค่เข้าชิงมันก็ดีใจแล้วค่ะ
กับบทบาทนี้เราก็ทุ่มเทหนักมากเหมือนกันต้องเอาแบบว่าต้องถอดจิตวิญญาณอะไรต่างๆ มันคุ้มค่าไหมคะ
คุ้มตั้งแต่คนดูแล้วก็รู้สึกว่าสนุกนะ รู้สึกว่าเราจะไม่ทำแบบยายทองนะ หรือเราจะทำแบบยายทองนะเพราะรู้สึกว่านี่ก็เป็นสิ่งที่แบบนักแสดงดีใจที่คนดูดูแล้วรู้สึกว่าอ๋อกลับไปคิดทบทวนอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย
พี่ว่ารางวัลที่ควรได้ว่ามันจะตอกย้ำความสามารถของเราแบบ เป็นที่ประจักษ์
ก็ เฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นขอบคุณตัวเองมากกว่าในความตั้งใจและความพยายามเนาะมันก็ไม่ทำให้เราผิดหวังจริง ๆ ค่ะ ก็ทำงานด้วยความรักในวิชาชีพ แล้วก็รักเคารพคนดูอยู่เสมอ นี่ก็คงเป็นรางวัลตอบแทนนะ
แต่ว่าทุกปี
ยิ่งได้รางวัลมันจะยิ่งทำให้เรากดดันในความสามารถในเรื่องต่อๆไปยังไงไหมคะใบเฟิร์น
กดดันไหม
เพราะเฟิร์นกดดันตัวเองอยู่แล้วค่ะ เป็นมาตรฐานอยู่แล้วค่ะจะเป็นคนที่กังวลทุกเรื่องก็จะมีการกังวล แล้วก็จะไปเรียน acting เพิ่มเสมอ
แต่ว่าทุกปีมีชื่อเธอเสมอเลยเนาะ ไม่เคยพลาดเลยอ่ะ
ปีมีชื่อเราเข้าชิง
สำหรับ
เดี๋ยวเร่งผลิตผลงานเลยค่ะ
มีอะไรอยากขอบคุณแฟนๆไหมคะ
ก็ขอบคุณที่ติดตามมาตลอดนะคะ แล้วก็ ทุกคอมเมนต์ทุกการวิพากษ์วิจารณ์ของทุกคนก็ส่งผลแล้วก็สำคัญกับนักแสดงคนนี้เช่นกันค่ะ ก็จะตั้งใจพัฒนาฝีมือตัวเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็ทำงานอย่างที่บอกทำงานด้วยความรัก แล้วก็เคารพคนดูเสมอแน่นอนค่ะ
วันนี้ตัดผมมารับรางวัลไหมคะ
ส่วนอีกเรื่องนึง
อะไรนะคะ
เห็นเป็นประจักษ์เลยตัดผมมารับรางวัลเหรอ
ตัดผมมารับรางวัลใช่ไหม
โนทำงานค่ะมีโปรเจกต์หนึ่งแต่ว่ายังอาจจะพูดไม่ได้เร็วๆนี้มีโปรเจกต์หนึ่ง
พูดไม่ได้เลยเหรอเป็น
อ๋อมีโปรเจกต์
ไม่ได้เลยเหรอ
อะไรใจเย็นๆตกใจมาก
มันสวยมากทั้งย้อมผมทั้งหั่นผมสั้นอะไรอย่างเงี้ยต่าง
เออใช่
แต่แฟนๆชมว่าลุคนี้คือแบบสะพรึงจึ้งสดจึ้งโซเกาอะไรอย่างเงี้ยแม่
สะพรึง
ชมกันเองปะ
ไม่แต่สวยแต่สวยเป็นอีกลุคนึง
สวย
ก็เป็นอีกลุคหนึ่งที่สำหรับโปรเจกต์ต่อไปค่ะ
จะได้ผมไหม
เสียดายไหมตอนตัด
รู้สึกว่ามัน
ตอบไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะถามอ้อมๆให้
เดี๋ยวคนว่ามันเหมาะกับ character ในเรื่องต่อไปก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันทำได้
อ๋อ ชินไหมคะตอนตัดแรกๆแบบผมสั้นยังส่องกระจกแล้วแบบเอ๊ะไหม
เอ๊ะอยู่ส่องกระจกแล้วเวลาผมเปียกตกใจนิดนึงแบบว่าอ้าวอ๋อเป็นอย่างนี้ตัดแล้วอะไรอย่างงี้มีบ้าง
คนชมว่าเด็กขึ้นตลอดเด็กลงเด็กลงตลอดเลย
หน้าเด็ก
ดีใจค่ะก็เขาอาจจะไม่ชินลุคนี้ด้วยแหละหนูก็ไม่ชิน
เอาเหรอ
ไม่แต่ว่าไม่มีทฤษฎีหนึ่งบอกคนที่ตัดผมสั้นเนี่ยทำให้เราดูหน้าเด็กตลอดกาล
แต่ว่าไม่ไว้ยาวแล้ว
แต่นี่เป็นครั้งแรกของใบเฟิร์นเลยป้าที่ตัดผมสั้น
ใช่ค่ะนี่เป็นครั้งแรกสุดเลย
เคยมีภาพในหัวตัวเองนะคะว่าแบบฉันจะตัดผมสั้นนะอย่างเงี้ย
ให้เป็นแบบใครมีเล็บไหม
ไม่เคย
เคย เหมือนกันค่ะเคยคิดว่าตอนถ้าอกหักต้องตัดผม
เออ
แต่นี่เราไม่มีแฟนแล้วเราไม่ได้อกหักด้วย
เราทำงานก็ต้องตัดผมเช่นกันค่ะ
ผมสั้นครั้งนี้นี่เพื่อ character another หรือเปล่า
เพื่อ character ค่ะ ใช่
ตอนเป็นเด็กนักเรียนไม่เคยตัดผมสั้นนะไม่เคยไว้ยาว
ปีเฟิร์นเขาให้ไว้ยาวได้พอดี
อ๋อไว้ยาวเป็นถักวงถักเปียถูกหรือปิ้นไฟ
รวบติดโบ
ชอบไหมลุคเนี้ย
ชอบไหมคะ
ชอบนะ happy ไปแบบ
เต็มร้อยให้เท่าไหร่กับลุคนี้ผมสั้นของตัวเอง
พอเริ่มเซ็ตเป็นก็ให้8ก็ได้ค่ะ
เอ้ยมันมี layer ใช่ไหมแม่
ใช่แต่มันมีช่วงเซ็ตไม่เป็นนะรอบสอง
<laughs> หรอ
มีหนุ่มๆมาจีบมั้ยจ้าแบบลุคเนี้ยแบบเอ้ยหน้าเด็กอะไรเงี้ย
ลุคใหม่
ไม่มีเล
มีเด็กๆเข้ามาจีบไหม
ยยังไม่มีเลย
เราอ่ะ
หรือว่าคนที่คุยอยู่เนี่ยเขาบอกว่าชอบผมอันนี้อะไรมีแบบนี้ไหมพี่เฟิร์น
ตัวแทนไง
ไม่มีใครคุยเลยแต่เราชอบผมตัวเองก็พอแล้ว
เออ
เฟิร์นพี่ถามหน่อยแล้วจะเปิดเผยได้เมื่อไหร่อ่ะแบบ
โปรเจกต์
character ตัวเนี้ย
เรื่องคนคุยเหรอ
เอ้ย
อ๋อ
ไม่ใช่
โอเคโปรเจกต์
โปรเจกต์
คนว่าเขาน่าจะประมาณต้นปีค่ะแต่ว่าพร้อมนะแต่ถ้าเขาให้พูดได้เร็วกว่านั้นเดี๋ยวรีบพูดเลยค่ะ
อ๋อแต่ว่าอันนี้ก็คืออยู่ในช่วงระหว่างการถ่ายทำ
ใช่
เป็นละครหรือว่าภาพยนตร์บอกได้ไหมแม่
ถามได้
ไอ้
ไม่ได้ใช่ไหม
ยิ่งเป็นคนเก็บความลับไม่ค่อยอยู่
มีโปรเจกต์หนึ่งอยากรู้
เอาเขาเพิ่งถามไปเมื่อกี้
แรงเงา
แรงเกินทำไมพูดจาอะไร
เคยถามเอมแล้ว
ใครนะ
เอม
เอ็มคือใคร
สันเพชร
แล้ว
มีอย่ามีพิรุธสิ
แกพูดเรื่องอะไร
เอาถามว่ามันมีชื่อเราวางตัวไว้เป็นเนี้ย แรงเงาเนี้ย
เพราะว่า
มุนิมุตา
ใครวาง
ที่เขียนชื่อมาคือ
อย่าเพิ่งเลย
อ๋อ
<laughs> เอา
เอิกอักอัก
บอมเหรอ
เพราะคราวที่แล้วฉันจำชื่อเรื่องไม่ได้เฉยๆ คราวนี้ฉันจำได้แล้ว
เดี๋ยวกลับไปอยู่ตรงนู้นเลย
แล้วคนละโปรเจกต์กันเนาะ
คนละโปรเจกต์
ยังค่ะตอนนี้ก็ยังเป็นโปรเจกต์ที่รับมาแล้วต้องทำให้ครบก่อน
อ๋อ ลุ้นแต่ลุ้นได้ไหม
ได้ค่ะได้
รอดูถ้าเป็น รวมๆก็คือชอบแหละตรงนี้ 80%
น้องชอบทรงนี้ค่ะ
เรื่องงานปลายปีตอนนี้กำลังแน่นๆเลยไหมคะ
ปีนี้ถ่ายแน่นมากๆค่ะ
ทั้งภาพยนตร์ละครทั้งอะไรต่างๆใช่ไหมพี่
มีครบเลย
โอเคฝากติดตามกันเนาะ
ค่ะก็หายหน้าหายตาไปนานนะคะก็คงจะนานๆอีกสักพักหนึ่งเลยค่ะยังไงก็จะตั้งใจทำผลงานดีๆนะคะฝากอดทนรอกันหน่อยนะคะ
ค่ะ